คำเตือน คำเตือน ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ประกาศประกาศนะคะ ทางเรามีกิจกรรมแจกเครดิตฟรี เพียงทำตามกติกาง่ายๆให้ครบทุกขั้นตอน 1. กดไลค์ กด Subscribe ช่อง Honey Slot Joker V1 2. แชร์คลิปนี้ลงในกลุ่ม Facebook ทั้งหมด 3 กลุ่ม 3. หลังจากที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เรียบร้อย ให้ส่งหลักฐานมาที่กลุ่ม Facebook Super Spin ตามลิงก์ที่แปะไว้ด้านล่างนะคะ สามารถติดตามผลประกาศรางวัลและกิจกรรมดีๆได้ในกลุ่ม Super Spin ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับฮันนี่ปั่นสล็อตอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพกทุนมา 100 บาทนะคะ 100 นิดๆตัดเป็น 100 บาทนะคะทุกคน โอเค วันนี้ฮันนี่มาในเกมอาแปะเหมือนเดิม เฮ้ย มันแจกดีก็เลยมาเล่นอีกรอบนึง ถ้าได้เท่าทุนอ่ะ ก็จะพอละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วลุ้นแล้วทุกคน โอ้โห free spin เข้าแล้ว สุดยอด กดไลค์ กดไลค์ กดไลค์นะคะ โอ้โห อาแปะยังใจดีเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน เฮ้ย ไปลุ้นกัน ว่าวันนี้เราจะเปิดหน้ามันได้เท่าไหร่ ตอนนี้เราต้องลุ้นเหรียญนะทุกคนเนาะ มาไหมเว้ย จัดไป2เหรียญแรก เฮ้ย 3เหรียญ โอ้โห หนทางนี้ยังอีกยาวไกลนะทุกคน <laughs> มันเข้าทีละนิดนะ 5เหรียญแล้วตอนนี้ เฮ้ย จะเปิดหรือเปล่า ว่าไงวัยรุ่น เฮ้ย โอ้โห ทุกคน ทุกคน ทุกคนว่ามันจะเปิดไหมคะ ฮันนี่คิดว่ามันมี ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ เอ้ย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  มาเพิ่มมาอีก4เหรียญ ครบ ใช่ปะ เอ้ย ครบแล้ว โอ้โห เปิดช่องที่3แล้วนะคะทุกคน แต่มันเหลือแค่อีก2 free spin เนาะ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะแตกไหม เอ้ย มาว่ะ นิดนึง ว่าไงรอบสุดท้าย โอ้โห โอ้โห เข้าเยอะอยู่นะคะ รอบสุดท้าย โอ้โห ได้มายอด win ทั้งหมด 76 บาท ว้าว นิดนึงอะ เพราะว่าหมุนแป๊บเดียวก็เข้า free spin แล้ว ก็ถือว่าโชคดีไป มาดูการซื้ออันนี้ดีกว่า ฮันนี่อยากซื้ออะ ซื้ออะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร เนี่ยแหละ ลด bet มาแล้วก็ซื้อนะทุกคน พอมันซื้อได้เมื่อกี้ไม่ลด bet มันซื้อไม่ได้ เงินเรามีน้อย เฮ้ยเอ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 ้ย <laughs> ไม่ต้องลุ้นเนาะ มันซื้อ free spin <laughs> มาจัดมาลองดูว่าแบบถ้ามันเข้า free spin แล้วรอบหนึ่งนะ แล้วเรากดซื้อเองอีกรอบหนึ่งอ่ะ มันจะแจกไหมอย่างเงี้ย มาทดสอบกันเลยตอนนี้เลย มา จัดไปจุกๆหน่อยแล้ว ว่าไง เอ้ย เหรียญจ๋าไม่มาเลยนะจ๊ะ แม่จ๋าแม่จ๋าใช่ไหม <laughs> คุณไหมคำนี้ <laughs> เฮ้ย ว่าไง โอ้โห แตกอยู่นะคะทุกคน แต่ไม่ได้เหรียญ ไม่เป็นไร เฮ้ย อย่าเงียบก็พอนะคะทุกคน อย่าเกลือก็พอ อย่าเกลือก็พอ อุ้ย ได้เหรียญมาอีก3เหรียญทุกคน จัดไป จัดไป เฮ้ย โอ้โห เพิ่ม2 โอ้โห ขาดอีกเหรียญเดียว โอ้โห ได้มาแล้ว 3เหรียญ โอ้โห ทุกคน เปิดแล้ว โอ้โห เหลือ2 free spin เหมือนเดิมทุกคน แต่เปิดช่อง3แล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแจกไหม เฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้ ทุกคน เปิดนะคะ แต่ไม่แจกเลย 44 บาท โอ้โห ซื้อ free spin เอง ไม่ <laughs> ขาดทุนยับเยิน แต่เมื่อกี้เข้าเอง แต่ได้เฉย โอ้โห ทุกคน อ่ะ หมุนไปแล้วกัน เฮ้ย ไม่เข้าหรอก เพราะมันเพิ่งเข้ามาเอง ใช่ไหม อย่ามาหลอกล่อให้ดีใจ โอ้โห ถุงเงินทุกคน 5 บาท กรุบกริบนิดนึงก็โอเค โอ้โห ลุ้นบ่อยเหลือเกิน เข้า free spin แต่ไม่เข้าเลย ลุ้นนะ ได้แต่ลุ้น เฮ้ย เฮ้ย มาดิ โอ้โห ต้นไม้ ได้ต้นไม้ กระถางต้นไม้เนาะ นั่นแหละ เงียบ เงียบเลยทุกคน โอ้โห หลังจากแจกไปกระหน่ำ summer sale เมื่อกี้ ก็เงียบกริบค่ะ เข้าสู่โหมดเงียบนะคะตอนนี้ทุกคน กรุณาอย่าส่งเสียงดังนะคะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เอ้ยสำหรับเกมนี้นะคะ ก็อยู่ในค่ายของโจ๊กเกอร์นะคะ ทุกคนถ้าใครอยากเล่นเกมเหมือนที่ฮันนี่เล่นเนาะค่ายเดียวกันเลย ก็เดี๋ยวฮันนี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถไป โอเค ซื้อ free spin อีกรอบนึงแล้วกันจัดไป รอบสุดท้ายแล้วแหละ เพราะว่า ทุนมันมีแค่นี้รอบสุดท้ายละ ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือเลิกแค่นั้นจบไม่มีอะไรต้องคิดเยอะนะคะ ทุกคน เนาะการพนันมีได้มีเสีย ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เอ้ยมาแล้วมา ลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้เท่าไหร่ ขอให้ได้ทุนคืนก็พออ่ะ เดี๋ยวเราจะได้เอาไปแบบ เป็นทุนในเกมอื่นแล้วกันถ้าเกมนี้มันไม่แจกเนาะ เฮ้ยมา3เหรียญแรกทุกคน เฮ้ยว่าไง อย่างเงียบนะอย่างเงียบไม่ชอบความเงียบนะ เกลียดมากเลยความเงียบเนี่ย <laughs> เฮ้ย โอ้โห โอ้โห มาหน่อยดิมึงอายอะไรเนี่ย โอ้โหไม่เข้าเลยทุกคนอะไรกันคะ เฮ้ย จริงปะเนี่ย โอ้ มีงอนนะโอ้มาละมาละเหรียญครบไหม เกินแล้วทุกคนโอเคจะไปเกินนะ ได้ช่องที่3มา2 free spin เหมือนเดิมอะไรเนี่ยมันล็อกไว้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยว่าไง เฮ้ยแตกอยู่ รอบสุดท้ายทุกคน โอ้โหเฮ้ยเปิดหมดเลยทุกคน4ช่องจัดไปค่ะจุกๆหน่อย โอ้โหทุกคนอันต้าวินเฮ้ยมาว่ะ รอบสุดท้ายได้เท่าไหร่โอ้โห222 บาททุกคน ถือว่าเราได้ทุนคืนแล้วโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ฮันนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ